ท่านผู้เมตตา ทำทานด้วยเถิด
เดี๋ยวเข้าเถอะชาวบ้านกำลังรุมตีอหิงสกะ
ตีเลยนี่ตีมันให้
ผมผ้าเหลืองเราจะเป็นพระได้เหรอ
ใช่ต้องตีให้ตาย
พุทธะ ทำไมท่านต้องปกป้องฆาตกรด้วย
เขาไม่ใช่ปีศาจอีกแล้ว เขาชื่ออหิงสกะ เขาเป็นคนเหมือนเจ้า
คนแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอก
ใช่ใช่เขาพูดถูกเปลี่ยนไม่ได้หรอก
ไม่ได้อะ
เจ้ามองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเหรอ เขายอมทนเจ็บจากพวกเจ้า ด้วยความรักและเมตตาเขาไม่ปล่อยให้ความโกรธและความอาฆาตเข้าไปถึงในใจเขา เจ้าคือของมีค่ามีคุณภาพเจ้าพิสูจน์แล้วว่าเหมาะกับชื่ออหิงสกะ
พุทธพูดถูก
ใช่
อหิงสกะเปลี่ยนไปแล้วยกโทษให้เราด้วย